ไปฮอด้านนอกนะคะ พร้อมแล้ว ขอดนตรีส่งหน่อยค่ะ ด้านในก็ยังเต้นได้นะเพราะเดี๋ยวจะเดินกลับมา เฮ้ ด้านนอกว่าไงด้านนอกว่าไง สวัสดีค่ะ น่ารักมากๆ มีพักหรือเปล่า มีพักหรือเปล่า ถ้าไม่มีชูมือขึ้นมาได้พร้อมกัน มีโบมีอะไรหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ พร้อมกัน One two three สุดยอด โอ้ยด้านนอกแพ้ด้านในเหรอ อย่าแพ้ด้านในนะ ลุกขึ้นเต้นได้ลุกนะ มาโอ้โหด้านหลังมาแรงมาก ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ รักทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ไปเดี๋ยวสนุกต่อด้านใน ไม่รู้ว่า ด้านในหมดแรงหรือยัง หมดแรงกันหรือยังคะด้านใน ขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหมคะ โอ้น่ารักสุดๆเลย ขออีกรอบได้ไหมคะ ขอบคุณคุณกำลังใจขอบคุณที่ support กันเสมอมานะคะ ขอบคุณเซอร์ไพรส์สำหรับ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สแน็คกลับมาลูก โอ้ มันสวยงามมากๆเลยอ่ะทำให้คิดถึงปีที่แล้วเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคอนเสิร์ตเราก็สำหรับโชว์ทุกๆโชว์ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับป้ายภูมิใจในตัวอิงฟ้าเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ We are proud of you แล้วก็อยากให้ภูมิใจในตัวเองเยอะๆด้วยนะคะมีใคร ถ่ายรูปให้หน่อยไว้ได้ไหมคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพไว้หน่อยนะคะ ขอให้ทุกคนชูขึ้นมาสูงๆได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพความทรงจำไปด้วยกัน ขอป้าปานวัดขึ้นมาถ่ายด้วยได้นะคะ แล้วก็ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะเมื่อยหรือยังชูสูงๆนะคะเดี๋ยวจะขอ อีกรอบหนึ่ง ครับผม One two three Say cheese อิงฟ้าอิงฟ้าอิงฟ้า ขอบคุณค่ะ <laughs> Energy เยอะมาก สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านกันก็ เมื่อกี้ ก่อนที่จะขึ้นแสดงโชว์ได้มีการออกไปดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆโปรเจกต์เลยนะคะ ที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของนะคะ ตุ๊กตาของขวัญใดๆก็ตาม ที่ทำมือหรือว่าเอามาจากที่บ้านนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆที่ เอ่อต้องบอกว่าตลอดหนึ่งปีมาเกือบสองปีก็คือ support แบบไม่เคยน้อยหน้าใครเลยจริงๆ ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่า เราอายใครเลย ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองอีกรอบได้ไหมคะ ขอบคุณทุกๆการ donate ทุกๆบ้านเลยนะคะ ทุกๆบ้านจริงๆนะคะ ขอบคุณ บ้านหลักอิงฟ้านะคะ ทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณกองทัพอิงฟ้า ขอบคุณทุกๆเจ็ดด้อมของอิงฟ้าด้วยนะคะ ที่ช่วยกัน donate แล้วก็ขอบคุณบ้านอิงหลอดด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ บ้านชาลอตแล้วก็บ้านน้องสแน็คด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการ donate ของขวัญที่ทำให้พวกเราแบบว่ามีเขาเรียกว่าเงินทอง อลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ แต่ว่า อย่าทำยากมากได้ไหมเวลาแกะมันเจ็บมือมากเลย เพราะว่าแกะเองแล้วมัน เชื่อไหม ว่ารอบที่เป็นวันเกิดแล้วก็ รวมกับอิงฟ้ามหาชนเพิ่งจะได้แกะ เพราะว่าแบบ โหมันไม่เคยขาดเลยอ่ะทำอาชีพอะไรกันคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะก็ ใดๆก็ตามนะคะ ทุกคนที่ support พี่ฟ้ามานะคะ ไม่ว่าบางคนไม่ได้มีงบหรือว่าที่จะแบบให้ข้าวของเงินทอง แต่ว่า support ในการช่วยเทรนทวิตนะคะโอ้โหทุกอย่างในโลกโซเชียลก็ support เต็มที่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ รักเช่นเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้คือ Twitter เราขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของโลกด้วยเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยค่ะ จะพูดอะไรลืมก็คือ <laughs> ลืมอ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากผลงานของพี่ฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์แล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะมิสแกรนด์ไว้ด้วยนะคะ ทุกๆผลงานที่กำลังจะออกมา on air ปีหน้านี้นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าและน้องๆทุกคนด้วย รักทุกคนมากๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับและนี่ครับ The Grand Concert อิงฟ้ามหาชนสองขอเสียงอีกครั้ง อ้าวขอเชิญอิงฟ้ายังอยู่ต่อ ขอเชิญชาลอตและสแน็คด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกับครอบครัวของเราขอเชิญนะครับ คุณวัฒน์อีกหนึ่งครั้งนะครับฝั่งนี้เทเรซ่า และครอบครัวนะครับทีม Miss Grand Thailand นะครับ and also the team from Miss Grand International to come up on the stage for photo. Welcome Mister Bella Peachy Roberta และขอเชิญครอบครัวนะครับ เอ็ม จี ดี ของเรานะครับที่เห็นมาดามมาลีมาริมาหนูดีนะครับไฮดี้เชียร์
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ได้ไหมคะ
Come on มาถ่ายรูปครอบครัวกันมา แล้วเดี๋ยวช็อตต่อไปจะเป็นผู้สนับสนุนของเรานะครับ
One two three.
อีกครั้งครับ เอา one two three
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณทุกคนนะคัะ
บ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อ่ะปีสองสามมีไหม ปีสองสามกลับไปแล้วหรือเปล่า ปีสองสามโอ้ย โอ้ย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง โอ้ย แล้วต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอ standby ผู้สนับสนุนของเรานะครับ ทั้ง โฟร์ ยู ทู และ Citra นะครับเอาทุกคนครับ ขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัว Miss Grand ของเราหน่อยนะครับ ทั้ง Miss Grand Thailand และ Miss Grand International และลำดับต่อไปขอเชิญนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับ ขอเชิญ โฟร์ ยู ทู ครับเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะครับเรียนเชิญ โฟร์ ยู ทู เลยนะครับเอาทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ โฟร์ ยู ทู Thank you to our sponsor for supporting us with our concert in Farm Hashan two. Thank you very much. และต่อไปครับขอเชิญซิตราครับ คุณเมย์คนสวยของเรานะครับ support มาตั้งแต่เป็นสปอนเซอร์ Miss Grand Thailand แล้วก็มาคอนเสิร์ตด้วย
ขอบคุณค่ะ สวยมากๆ
โอ้ย อยากชวนสปอนเซอร์ลงปีหน้าเลย ขอเสียงปรบมือกับซิตรา เอามาตัวแทนปีสองสามครับ ขอขอเชิญคุณอุ้มครับ คุณอุ้มวางกระเป๋าก่อนครับ เออ เออ อันนี้มั่นใจนะว่าชุดมาดูคอนเสิร์ต
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้โห โอเคครับ ขอบคุณนะครับ อ่าเมื่อกี้ทีมงานบอกต่อไปครับ คุณแอนนาอยู่ไหน คุณแอนนา เรียนเชิญเลยครับ
มามีมามีของสแน็คนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จของน้องสแน็คเลย
วันนี้มาดูลูกสาวด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญคุณแม่แล้วก็ครอบครัวพี่ฟ้าทุกๆคน
เอามาครับ
ดอลลี่มาด้วยค่ะ
อิงฟ้า Family come on อิงฟ้า Family มา อิงฟ้า Family เลยครับ
และคุณแม่ก็คือไม่เคย ไม่ยอมตามวัยด้วยนะ มาถ่ายรูปด้วยกัน เอาเอาหลานมาด้วยนะคะ อีกคนหนึ่งหลับ โอเค ไม่เป็นไร ดอลลี่มาด้วย ดอลลี่นี่เป็นเพื่อนที่คบมา สิบสาม ปีนะคะ คนนี้ดึกดำบรรพ์มาก โอเค อ่ะ มา balance ฝั่งนี้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆ อยากให้เว้นไว้ตรงนี้ที่หนึ่งไว้สำหรับคนที่อยู่บนฟ้า เว้นไว้ตรงนี้นิดนึง เว้นไว้แล้วพี่ถ่ายให้หนูหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ จริงๆจะบอกว่าคุณแม่ค่อนข้างที่จะป่วยแบบว่าหลายหลายโรคมากๆ แต่ก็ยังแบบว่าเตรียมตัวเตรียมแรงฮึดที่จะมาคอนเสิร์ตนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณครอบครัวที่ยังเป็นพลังงานบวกให้พี่ฟ้าเสมอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้าไม่มีพวกเขาก็คงไม่มีพี่ฟ้าในวันนี้จริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆ โอเคค่ะ
พี่ฟ้าครับ
สำ ฮะ
เดี๋ยวทางด้านนี้นี่จ้า เขาจะเชิญครอบครัวเขาขึ้นมาถ่ายด้วย
อ๋อได้เลย
อ่าครอบครัวของสแน็คครับ อยู่ไหนเอ่ยครอบครัวน้องสแน็คอยู่ไหนเรียนเชิญเลยครับมาคุณชาลอตคุณเชิญคุณด้วยนะ
ฮะ โอ้ยคุณแม่ยังสาวอยู่เลย
เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ เชิญครอบครัวน้องสแน็คด้านบนเลยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะคะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ แม่ใส่ผ้าใบครั้งแรกด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูพ่อกับแม่หนูไม่มาหนูขอเป็นป๊าป๊าแทน <laughs> ไม่มีครอบครัวมาวันเนี้ย
โอ้เชิญป๊าป๊าเลยครับ มาถ่ายกับลูกสาวทั้งสามน่ารักมากครอบครัวนี้
มีสัญญาณบอกมาด้วย
ป๊าป๊ามือลั่นนะเมื่อกี้ป๊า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 มือลั่นป๊าป๊ามือลั่น
โอเค เอาให้หนำใจ
อ่ะเมื่อกี้ทนเสียงแฟนๆไม่ไหวอ่ะขอช็อตสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะปิดคอนเสิร์ตนะขออิงลอดหน่อยได้ไหม้
โอ ยได้ ได้สิ
ใช่ไหมเราอยู่กันสองคนก็ได้เราเป็นคนไม่มีพวกเธอมีแล้วนี่หว่าคู่เธออยู่ไหน <laughs> อ้าว
คือไปอ่ะหอม อย่าบอกนะว่า ใช่ไหมเนี่ย กี่แก้ว พูดมา ขอบคุณทุกคนนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ รักทุกคนมากๆ ไว้เจอกันในเวอร์ชั่นหรือซีซั่นใหม่นะคะ
All right, thank you everybody who come from around the world. Thank you so much and this is the Grand Concert in Formation two. Thank you.
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ยังไม่ ยังไม่กลับด้วย ดูสิดูไม่ลุกกันเลย กลับได้แล้ว อันนี้อันนี้ไปจริงๆค่ะ ไปจริงๆแล้ว
อ่าทุกคนครับ บ๊ายบาย เอ้า